สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่างไฟสุขุมวิทอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ช่างไฟสุขุมวิทได้รับมอบหมายจากลูกค้านะครับ ให้มาช่วยซ่อมแซม หลอดไฟนีออน LED นะครับ ไม่ติดกระพริบนะครับ เนี่ยนะครับ อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นตรงนี้นะครับผม ติดบ้างไม่ติดบ้างแล้วก็กระพริบไปกระพริบมานะครับ เดี๋ยววันนี้ช่างไฟสุขุมวิท นะครับ จะมาแนะนำแล้วก็สอนวิธีการแก้ไขซ่อมแซมให้กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆได้ชมคลิปนี้แล้ว ก็สามารถที่จะซ่อมแซมอาการแบบนี้ได้นะครับ สามารถซ่อมแซมได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ ค่อยๆมาเรียนรู้กันไปนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆสอนกันไปอย่างช้าๆนะครับ ตามมาดูเลยนะครับ ครับ และผมจะขอแนะนำวัสดุอุปกรณ์นะครับ สำหรับการตรวจสอบระบบไฟฟ้าและซ่อมแซมครั้งนี้นะครับ อย่างแรกเลยคือมัลติมิเตอร์ครับ เดี๋ยวจะต้องใช้เช็คค่ากระแสไฟฟ้าในบริเวณที่ต้องซ่อมแซมนะฮะ ไขควงเช็คไฟครับ ผมจะมี 2 แบบทั้งแบบ manual นะครับ ที่จิ้มออกไปแล้วมีแสงไฟแบบ manual แล้วก็แบบ อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ไขควงคีม นะครับคีมลักษณะต่างๆ เพื่อในการหยิบจับวัสดุชิ้นงาน แล้วก็ไฟฉายครับ เพราะว่าสถานที่ที่เราจะต้องไปทำงานก็ค่อนข้างมืดเหมือนกัน แม้จะเป็นในเวลากลางวันนะครับ วัสดุอุปกรณ์เพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ ที่จะตรวจสอบและซ่อมแซมในลำดับแรกนะครับ ขอให้เพื่อนๆตรวจสอบสภาพภายนอกของอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ก็คือหลอดไฟ รางไฟ นะครับ สายไฟ ดูจากภายนอกด้วยตาเปล่าก่อนนะครับ ลองดูก่อนว่ามีจุดไหน ผิดแปลกหรือมีจุดไหน ผิดปกติไปบ้างนะครับ อันนี้ทางเจ้าของบ้านก็บอกว่า เมื่อมองจากด้านนอกแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิม นะครับ เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาที่เคยใช้งาน ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ สำหรับวงจรไฟตรงนี้เนี่ย จะประกอบด้วยสวิตช์1สวิตช์ และปลั๊กไฟนะครับ เมื่อเปิดสวิตช์แล้วเนี่ย จะมีเสียงซ่าๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของหลอดไฟก็จะกระพริบกระพริบ เดี๋ยวผมจะทดลองเปิดดูอีกทีนะครับ เนี่ยครับ มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นครับ ผมเห็นมดตัวน้อยนะครับ เป็นจำนวนมากเลยนะครับ วิ่งอยู่ที่เต้ารับไฟนะครับ แล้วก็พอมองไปทางด้านบนเนี่ย พบเศษ นะครับซากมดเป็นจำนวนมากเลยครับ เดี๋ยวลองดูใกล้ๆกันนะครับ ตรงจุดนี้มีซากมด นะครับ แล้วก็มีมดเข้าออกภายในระบบไฟ สันนิษฐานในเบื้องต้นนะครับ น่าจะมีมดเข้าไป ทำรังหรือว่าไปอาศัย หรืออย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ภายในนะครับ เดี๋ยวเราจะลองแกะกันมาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะอุปกรณ์ดังกล่าวมาดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ จากการแกะหน้ากากปลั๊กไฟนะครับ กล่องไฟผมคาดว่าจะเจอสาเหตุแล้วนะครับ มาดูกันใกล้ๆครับ ขอตรวจสอบไฟก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ช่างไฟสุขุมวิทจะทำการเช็ค แรงดันโวลต์นะครับ เพื่อดูว่าค่ากระแสไฟในปลั๊กไฟตรงนี้มีความเที่ยงตรงหรือไม่นะครับ ค่ากระแสไฟนะครับอยู่ที่ 217 โวลต์นะครับ ซึ่งยังคงอยู่ในระดับมาตรฐานอยู่นะครับ แล้วก็ค่าแรงดันเนี่ยยังไม่ได้สวิงนะครับ แสดงว่าปลั๊กไม่มีปัญหาครับ นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นที่ ตัวสวิตช์ไฟนะครับ เพราะว่าเห็นว่ามีมดเข้าไปเหมือนจะไปอาศัยกันอยู่ในเฉพาะ สวิตช์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องทำการ เปลี่ยนสวิตช์ตัวนี้ตัวใหม่ แล้วก็ทำความสะอาดตรงนี้ใหม่นะครับ เพื่อแก้ไขปรับปรุง แต่ว่าก่อนที่ท่านจะเข้าทำงานตรงนี้เนี่ย ขอให้ปิดเบรกเกอร์ก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ตัดกระแสไฟตรงนี้ และทำการเปลี่ยนสวิตช์ได้ อย่าลืมปิดเบรกเกอร์ก่อนนะครับ ตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับ ผมได้ทำการปิดเบรกเกอร์แล้วนะครับ อันนี้เราทดสอบดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ามีไฟหรือไม่นะครับ โอเคครับ ไม่มีไฟครับดำเนินการแก้ไขเลยนะครับ ครับและผมก็ได้ทำการถอด สวิตช์เก่าออกแล้วนะครับ แต่ทีนี้ว่าภายในเนี่ย ยังมีความสกปรกอยู่เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนวัสดุชิ้นใหม่เข้าไป นี่คือวัสดุชิ้นเดิมครับมดวิ่งเข้ามาจำนวนมหาศาลเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชิ้นใหม่ต้องทำความสะอาดภายในเต้ารับไฟก่อนนะครับ ครับและนี่คือสิ่งที่ผมคว้านมาจากใน ปลั๊กไฟด้านในนะครับ จะมีมดตัวน้อยนะครับเป็นจำนวนมากมหาศาลเลยครับ เดี๋ยวต้องทำความสะอาดกันอีกครับก่อนที่เราจะใส่ปลั๊กตัวจริงเข้าไป ครับผมได้ทำความสะอาดนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้พร้อมที่จะใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งโดยตัวนี้จะเป็นสวิตช์ตัวใหม่ นะครับเป็นตัวใหม่เลยนะครับเพราะตัวเก่าเนี่ยเข้าใจว่ามดเข้าไปข้างในเรียบร้อยแล้วแล้วก็เวลาเราใส่สวิตช์แบบนี้นะครับ โปรดสังเกตว่าจะต้องใส่ในตำแหน่งเดิมนะครับ ถ้าท่านเป็นมือใหม่หรือว่าติดตั้งซ่อมแซมด้วยตัวเองนะครับต้องสังเกตด้วยนะครับว่าตอนที่ดึงสายเนี่ยดึงจากอะไรไปนะครับแต่ณจุดนี้นะครับสำหรับ วงจรสวิตช์แบบนี้นะครับสายที่ผมดึงมาจะมี2เส้น ด้านบน1เส้นด้านล่าง1เส้น ก็เพียงแต่ต่อไปให้เหมือนเดิมเท่านั้นเองนะครับไม่ยากเลยครับง่ายมากครับ ตัวนี้เดี๋ยวใส่หน้ากากเหมือนเดิมนะครับ โอเค ครับตรงนี้ต่อเข้าสายด้านล่างนะครับ ครับให้มันดังกริบนะฮะส่วนตัวนี้ก็ต่อสายด้านบน จะได้เหมือนเดิมนะครับ กริบแล้วก็ลอง เอาครีมขยับดูนะครับ ลองจุดอื่นด้วยนะครับ เป็นการเช็คความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับ และผมได้ทำการประกอบคืนเข้าที่เดิมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดเบรกเกอร์เพื่อตรวจสอบดูว่าใช้ได้จริงหรือไม่อย่างไรนะครับสำหรับท่านที่ชอบคลิปผมท่านสามารถที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน YouTube นี้ได้นะครับ หรือต้องการหาข้อมูลเพิ่มเติมของผม ท่านสามารถ search ใน Google Search IG Instagram เพจ Facebook นะครับ ใช้ชื่อว่าช่างไฟสุขุมวิทนะครับ ในสื่อโซเชียลมีเดียก็จะมีผลงานที่ผ่านมาของผมนะครับ เดี๋ยวจะทำการทดลองเปิดไฟกันแล้วนะครับ ครับ ทดลองเปิดไฟดูเลยนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ สว่าง ประสบความสำเร็จแล้วครับ นี่ครับ ถ้าท่านได้ชมคลิปนี้แล้วนะครับ ท่านก็สามารถที่จะ ปรับปรุงซ่อมแซม หรือตรวจสอบระบบไฟฟ้าได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ และถ้าหากชอบ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะ Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ หรือท่านสามารถที่จะเซิร์ชหาข้อมูลที่ผ่านมาของผมนะครับ ว่ามีงานระบบไฟฟ้าใด ๆ บ้าง ที่ผมซ่อมแซมไว้ ท่านได้ดูแล้วท่านสามารถที่จะตรวจสอบระบบไฟในเบื้องต้นได้เองนะครับ แล้วก็สามารถที่จะซ่อมแซมได้เองนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ช่างไฟสุขุมวิทลาไปก่อนนะครับ